สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาอยู่คนติดดินพากินพาทัวร์นะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องได้มาเบิงนะครับ ปลูกแบบเกษตรพอเพียงนะครับกับพิกัดนะครับ ก็อยู่ตำบลตะอุดนะครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ เป็นสวนของคุณพ่อล้านโคตมานะครับ นี่ก็ได้พาพี่น้องมาเบิง ปลูกแบบผสมผสานนะครับ นี่ครับพี่น้องต้นทุเรียนครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ พามาดูแบบปลูกแบบผสมผสานครับผม นะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ2 ปีนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ก็มีกิ่งข้างด้วยแล้วก็กิ่งกระโดงด้วยนะครับ พื้นที่ข้างนอกนะครับจะเป็นที่นานะครับผม นี่นะครับ จะเป็นที่นาล้อมรอบเลยนะครับ อันนี้เราก็ มาทดสอบดูว่าเราจะปลูกต้นทุเรียนเป็นหรือเปล่านะครับ บางคนเขาก็บอกว่าปลูกต้นทุเรียนไม่เป็นนะครับ อันนี้ผมก็ลองปลูกดูนะครับก็มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ ก็มีต้นมังคุดด้วยนะครับผม นี่นะครับต้นมังคุด นี่นะครับปลูกแบบผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นวิธีผมปลูกนะครับผมจะปลูกแบบสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ ฝั่งนี้1ต้นนะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก1ต้นนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีก1ต้นนะครับปลูกแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วผมจะ เอาต้นมังคุดมาปลูกตรงกลางนะครับเป็น เพื่อที่ อย่าให้ยอดมันถึงกันนะครับ นี่นะครับ ถามวิธีการปลูกปลูกยากไหมครับปลูกไม่ยากครับผม ปลูกง่ายครับขอให้รักษานะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการปลูกนะครับก็ต้องตัดราก ก่อนนะครับก่อนจะลงปลูก แต่ต้นมังคุดไม่ต้องตัดรากนะครับปลูกได้เลยนะครับผม อันนี้เราก็ได้ เอากล้วยมาลงนะครับ กล้วยหอมทองนะครับนี่ครับ กล้วยหอมทอง ครับหวีละ30 บาท40 บาทแล้วครับแล้วแต่นะครับ หวีเล็กหวีใหญ่นะครับผม1เครือก็ได้อยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น มูนซุนคิงนะครับ อันนี้ผมก็ได้เอามาปลูก1ต้นนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น หมอนทองนะครับ ก็ปลูกยังไงครับปลูกแบบผสมผสานนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับที่มือใหม่นะครับผมที่ปลูกแบบ ผสมผสานหรือบนโคกหนองนานะครับผม หนึ่งนะครับ เราจะปลูกต้นกล้วยยังไงนะครับผม นี่นะครับ ถ้าแดดขึ้นฝั่งนี้นะครับ ขึ้นฝั่งนี้ เราก็ต้องปลูกฝั่งนี้ต้นทุเรียนนะครับฝั่งนี้ต้นทุเรียนนะครับเนี่ยฝั่งนี้ต้นทุเรียนนะครับ ถ้าแดดลงฝั่งนู้นครับเราก็ปลูกฝั่งนู้นนะครับ ถ้าดินเรามีน้อยเราก็ปลูก ต้นกล้วยไว้2ต้นนะครับ ฝั่งละต้นนะครับผม เพื่อที่ จะให้ต้นทุเรียนมันได้ร่มนะครับ และทีนี้มีต้นกล้วยขึ้นสูงต้นทุเรียนก็ขึ้นสูงเหมือนต้นกล้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นต้นมังคุดนะครับ นี่นะครับ พี่น้องอันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับผม นี่ครับ เราก็ตัดกล้วยไปขายต้นกล้วยแล้วก็ได้ใส่ต้นทุเรียนนะครับนี่เป็นปุ๋ยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับอันนี้เราก็ปลูกต้นกล้วยไว้เยอะนะครับผม ต้นกล้วยเราก็ขายได้นะครับต้นละ20 บาทนะครับผม นี่นะครับ เป็นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเล็กขายต้นละ20 บาทนะครับ ติดต่อได้นะครับ คุณพ่อลานนะครับผม นี่นะครับอันนี้มันก็ต้นสวยไม่เสมอกันนะครับต้นทุเรียน บางคนอาจจะถามว่าปลูกทำไมเยอะจังแต่สำหรับผมนะครับ ผมว่าปลูกต้นเดียวก็รักษาเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยคิดว่าปลูก หลายต้นดีกว่านะครับมันก็ได้รักษาทีเดียวนะครับผม ปลูกต้นทุเรียนก็เหมือนลูกนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วเราไม่รักษามันก็ตายนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เราก็ปลูกแบบ หญ้าไว้ด้วยนะครับผม นี่ เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะครับแหล่งอาหารที่ดีมากนะครับ ทำยังไงเราจะได้ต่อยอดไปได้ครับผม อันนี้ก็เป็นก้านยาวนะครับ อันนี้เป็นก้านยาวนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ลังออกปีนะครับ นี่นะครับ เราปลูกก่อนแล้วเราก็กินก่อนครับ เรากินอิ่มแล้วเราก็ เอาไปขายนะครับผม เราปลูกเราต้องได้กินก่อนนะครับ กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยเอาไปจำหน่ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นก้านยาวเหมือนกันนะครับผม เราก็มี ต้นขนุนนะครับ นี่นะครับ ต้นขนุนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นขนุนจำปาดะนะครับผม อันนี้ก็ได้ซื้อมาจากเมืองจันทร์นะครับ ข้างๆฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมก็จะปลูกหญ้าไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็มีต้นเงาะนะครับ นี่นะครับ ต้นเงาะ เราปลูกไปเลยนะครับ ปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะครับ อันไหนได้กินเราก็เอาอันนั้นนะครับผม ปลูกยังไงนะครับ ปลูกแบบพอเพียงนะครับผม ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ได้อะไรก็เอาอันนั้นนะครับ ถ้าเรามาทำอย่างนี้เรามีความสุขนะครับผม หนึ่งนะครับ เราอยากจะทำงานเราก็ได้ทำนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับกล้วยนะครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับผม ไม่เกินอีก 4-5 ปีนะครับ คิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ อันนี้ก็เป็นก้านยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อนะครับผม บ่อธรรมชาตินะครับ ลึกประมาณ10 เมตรได้นะครับผม อันนี้เราก็คิดทำหนึ่งอย่างให้ได้หลายอย่างนะครับ ทำยังไงจะให้ได้หลายอย่างเพื่อที่จะต่อยอดไปได้นะครับผม เขาบอกว่าในน้ำก็มีปลานะครับผม ไม่ต้องเลี้ยงนะครับ แล้วก็บนบกแล้วก็มี ต้นกล้วย ก็ต้นทุเรียน ต้นขนุน ต้นลองกอง มีทุกอย่างนะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ทำยังไงจะต่อยอดไปได้นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้เราก็ปลูกต้นลองกองนะครับ ฝั่งตรงนี้นะครับผม เราก็ปลูกต้นลองกองไว้ประมาณ10 กว่าต้นได้นะครับ นี่นะครับคือต้นลองกองนะครับ นี่นะครับมันก็เป็นทุ่งนาล้อมรอบนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็นตรงนี้หน้าแล้งก็จะแล้งหมดนะครับไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะครับ ก็ แต่เป็น สวนพ่อลานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขียวขจีเลยนะครับ นี่นะครับเป็นแหล่งอาหารที่ดีนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ผมก็ได้เพิ่งปลูกต้นกล้วยไปไว้นะครับ นี่ ผมก็ได้ปลูกต้นกล้วยไว้ ไม่กี่วันนะครับ ถ้ามีต้นกล้วยมันจะสวยนะครับ มันจะแย่งกันขึ้นนะครับ นี่ครับผม นี่อันนี้ก็เป็นหวายนะครับ ยอดละ10 บาทนะครับผม นี่นะครับ สมัยก่อนคนแก่เขาบอกว่าไม่ให้ปลูกนะครับไม่ให้เด็กปลูก แต่ผมไม่สนใจนะครับ ผมก็ปลูกไว้นะครับ เขาบอกว่าปลูกไว้ใส่ตัวเองหรือเปล่าครับ สมัยก่อนคนแก่ก็ถือนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าถือไม่ถือ แต่ผมก็ปลูกไว้ตอนนี้ก็เป็น เศรษฐกิจนะครับ ยอดละ10 บาทนะครับ ถ้าเราจะสับ1 วันก็ประมาณได้1,000 2,000ได้นะครับ เป็นหวายที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับลองกองนะครับ เราก็ปลูกเหมือนกันนะครับปลูกแบบผสมผสานนะครับ เราก็มีมะนาว แล้วก็มีมะกะสังนะครับนี่เป็นต้นมะกะสัง นี่ก็เป็นต้นทุเรียน อันนี้ก็เป็นต้นดอกแคนะครับ นี่ก็เป็นมังคุด นี่นะครับกล้วยเรานะครับ เวลาเราไม่เมื่อยนะครับ เราก็ได้กินนะครับ เวลาเราทำงาน ก็เป็นแหล่งอาหารที่ดีนะครับผม นี่นะอันนี้ก็เป็นต้นมะนาวครับผม ฝั่งนี้ก็มี หมักลิ้นพ้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีหมากเราก็ปลูกหมากไว้นะครับ ใครต้องการหมากนะครับ ติดต่อได้นะครับผม นี่นะครับ หมากปลูกไว้เยอะนะครับ อันนี้เราก็มีต้นลำไย ลำไยเราก็มีครับผม สวยนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นหมากของเรานะครับ อันนี้ก็ปลูกลำไยซ้อนไว้ด้วยนะครับได้ลำไยก็เอาลำไยนะครับผม อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ3 ปีแล้วนะครับ ลำไย นี่ครับหมากใครต้องการหมากนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นวัวนะครับเป็นวัวของเรานะครับผม การจัดการหญ้าเราจัดการหญ้าเราก็ไม่ให้วัวเรานะครับ เราไม่ต้องไปฉีดหญ้านะครับเราเกี่ยวแล้วก็เอามาให้วัวเรากินนะครับ เราเป็นวัวต้นน้ำนะครับผม เรามีวัวเราก็เหมือนธนาคารนะครับ ถึงว่ามันจะนานแต่มันก็ได้ตังค์นะครับผม งั้นเราฝากธนาคารไว้นะครับถ้าเรามีวัว 2-3 ปีเราก็ขายได้ตังค์นะครับ เป็นตังค์ก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวัวของผมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หนูเลี้ยงนะครับผม เราก็มีไก่ด้วยครับ ไก่ป่านะครับ นี่นะครับเราจะพามาดูหนูพุกนะครับ นี่ ถามว่าการเลี้ยงหนูมันยากไหมครับ ไม่ยากครับถ้าคนเอาใจใส่นะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับอันนี้เราก็เลี้ยงให้กินหัวอาหารหมูนมนะครับ นี่อันนี้ก็มีพลูนะครับพลูเคี้ยวแล้วก็มีหมากด้วยนะครับ มีทั้งพลูมีทั้งหมากนะครับ มาที่นี่จบทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงไว้ พอกินนะครับ ถ้ามันเหลือยังไงเราก็จับขายนะครับ สั่งได้นะครับ กิโลละ200นะครับทำให้นะครับผม มีไม่เยอะนะครับ อันนี้เราก็จับจำหน่ายไปบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นหนูของเรานะครับผม อันนี้เราก็เป็น ท่อแฝนนะครับให้มันวิ่งกลับไปกลับมานะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงไว้กินก่อนนะครับ เลี้ยงไม่ยากครับ หญ้าเราก็มีนะครับตัดมาให้หนูกินนะครับ ได้ทั้งหนูได้ทั้งวัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็3ตัวเหมือนกันนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการโคกหนองนานะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นไผ่นะครับ นี่ครับต้นไผ่ นี่นะครับ เป็นของคุณพ่อลานนะครับผม อันนี้ผมก็ได้เดินตามรอยพระบาทนะครับ ปลูกแบบพอเพียงนะครับ แล้วก็เป็นโคกหนองนาแบบผสมผสานนะครับ นี่นะครับ โคกหนองนาของเรานะครับผม อันนี้เราก็ได้ ปลูก นางรองนะครับ โหระพานะครับ อันนี้เป็นโหระพา เราก็ได้ปลูกทุกอย่างนะครับ บนโคกหนองนานะครับ เป็นหอมมิตู่นะครับ ตู่ไทยนะครับผม แล้วก็มีพริก3 เดือน นี่นะครับ บนโคกหนองนา ทำแบบพอเพียงนะครับผม นี่ครับ ถามว่าทำอย่างนี้แล้วมันได้ตังค์ไหมครับ ได้ครับ ได้น้อยแต่ได้นานๆครับ มันก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าคนเราขยันอยู่ที่ไหนก็มีตังค์ครับผม นี่อันนี้เราก็ได้เอาต้นทุเรียนมาใส่ไว้นะครับ แต่ละวันอันนี้ผมก็ได้ประมาณ200 300 400 500นะครับ แล้วแต่วันครับ นี่อันนี้ก็เป็นบ่อนะครับ โคกหนองนาของผม ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นต้นหอมนะครับ ฝั่งนู้นครับก็เป็นต้นทุเรียนประมาณ5 ปีนะครับผม ฝั่งนู้น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ